สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูชิมเมนูครับ ไส้ตันครับ น้ำจิ้ม สามรส แล้วก็จะมีปลาทู ครับนี่ ของเรานะครับ ปลาทูตัวที่สวยครับ นี่ครับน้ำพริกปลาทูก็มีครับ มีอยู่สองสามเมนูครับวันนี้มาครับ กินข้าว
เชื่อยังจะยัง
มาครับกินข้าวด้วยกันครับ ไส้ตันครับ
ใครโทรมา
อืมอร่อยมากครับ สุดยอด
มากล้าจัด ฮัลโหล เอ้ย เรากำลังสีบ่าย ก็ บอกเออเดี๋ยวก็บ้านนะ
แซ่บๆครับ
นายเยอะเอ่ย อืม เต้ หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกเนาะ สี่หนึ่งกี่อัน มีดมแซ่สับปะรัง
ข้าวครอบครัวครับผม
เออห้าหนึ่งก็กี่อัน
แซ่บครับ
เยอะบอก ห้าหนึ่งหนึ่งห้า